พูดถึงเรื่องว่าความโกรธเนี่ยนะทุกวันนี้สังคมมีความวุ่นวายน่าเวียนหัวอารมณ์มันก็ขุ่นมัว มองไปทางไหนล้วนแต่มีอะไรที่จะต้องแก้ไข มีอะไรที่จะต้องรีบทำมันก็บีบสมองให้เครียดไปหมด พอเครียดก็อดกระทบกระทั่งกันไม่ได้ก็กลายเป็นความโกรธบึ้งตึงให้แก่กัน อ่า ผู้น้อยกับผู้น้อยนี่โกรธกันยังไม่เท่าไหร่แต่ถ้าไปทำให้ผู้ใหญ่โกรธขึ้นมานี่เดือดร้อน อ่า เราเป็นคนไทยท่านผู้ฟังเป็นชาวพุทธที่มีพระอยู่ในใจ จะ มา เข่นฆ่ากันทะเลาะวิวาทกัน เพราะความโกรธเนี่ย มันไม่ได้อะไรขึ้นมาแล้วครับอีกคนหนึ่งตายอีกคนติดคุก มันคุ้มกันที่ไหนใจเย็นๆไว้ก่อน เรื่องความโกรธนี่ไม่ใช่ว่าจะไม่มีทางแก้ แม้ในคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ได้ทรงกล่าวแนะถึงวิธีระงับความโกรธเอาไว้ แต่ว่าเราไม่ค่อยได้ใส่ใจเอามาใช้ พระคาถาดับความโกรธเนี่ย ท่านบอกว่าใช้ได้ทุกผู้ทุกนาม ยามใดที่ใครโกรธเรา ก็เอาคาถานี้ขึ้นมาท่องภาวนาหรือว่าเราโกรธเขาเราก็เอามาท่องภาวนาไว้ เขาบอกให้ ท่องนะโม สามจบก่อนนะครับ แล้วก็ว่าพระคาถาพระพุทธังบำราบดับเสียซึ่งโลโภ ความโลภ พระธัมมังระงับดับเสียซึ่งโทโส คือความโกรธ พระสังฆัง ระรายหายเสียซึ่งโมโห โสโสภควาติ นะ ให้ท่องบทนี้ครับ แล้วมี ตำราโบราณท่านบอกไว้ว่าถ้ามีร่องอยู่เวลาภาวนานี่เอามือปิดร่องไว้ เขาจะมาว่าอะไรเราไม่ได้เลย แต่บ้านปัจจุบันไม่มีร่องให้ปิดแล้ว ปิดนี่มันก็มีความหมายเหมือนกับปิดหูเอาหูเอานาไปนาเอาตาไปไร่เสียบ้างจะได้ไม่มีปัญหา เพราะว่าก็ไม่แน่หรอกว่าสิ่งที่เขาตำหนิหรือสิ่งที่เขาว่ากล่าวนั้นมันอาจจะเป็นความผิดของเราจริงๆ ก็เลยเป็นเหตุให้เขาโมโหอ่า เพราะฉะนั้นเรามาดับโมโหโทโสของเราและของเขา ด้วยคาถาบทที่ว่าเนี่ยนะครับ พระพุทธังบำราบดับเสียซึ่งโลโภ พระธัมมังระงับดับเสียซึ่งโทโส พระสังฆังละลายหายเสียซึ่งโมโหโสโสภควาติครับ ท่านผู้ฟังครับ ในหนังสือสมโภชเมืองเชียงรายเจ็ดร้อยยี่สิบห้าปี ต้นฉบับเดิมเป็นภาษาพื้นเมืองเหนือหรือว่าภาษาล้านนาเนี่ยครับเขาคัดลอกต่อๆกันมาตั้งแต่โบราณ มีอยู่เรื่องหนึ่งที่กล่าวถึงคำว่าอุบาท ที่เกิดขึ้น ในสมัยนั้น คือในสมัย พระพุทธเจ้าพระนามว่าอโนมัทสี มีกษัตริย์องค์หนึ่งพระนามว่าศากยะมูละเป็นกษัตริย์ที่ตั้งอยู่ในทศพิธราชธรรม มีอาณาเขตกว้างขวางก็ทรงเป็นอาจารย์ผู้สั่งสอนเจ้าเมืองอื่นๆที่อยู่ในขอบขันธสีมา ให้ตั้งอยู่ในทำนองคลองธรรม ว่าสิ่งไหนควรไม่ควร สิ่งไหนเป็นอุบาทสิ่งไหนเป็นมงคล พระองค์ก็สั่งสอนทุกอย่าง ท่านบอกว่ามีเศรษฐีผู้หนึ่งชื่อขัตติยะ เป็นคนรักภรรยาเหลือเกิน ต่อมาเมื่อภรรยาสุดที่รักเสียชีวิต ก็ให้ข้าทาสบริวารสร้างสะพานเพื่อจะหามศพภรรยาของตัวข้ามแม่น้ำไปเผาในป่าอีกฟากหนึ่ง เหตุที่ต้องเผาฟากแม่น้ำข้างโน้นก็เพราะเมียเศรษฐีนี่ตกเลือดตาย ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาทรัพย์สมบัติของเศรษฐีคนนี้ก็ค่อยๆวอดวายร่อยหรอลงไปตามวันเวลา จนกระทั่งสิ้นเนื้อประดาตัวในที่สุด นี่เป็นด้วยอุบาท อุบาทคือการทำสะพานให้ผีข้ามน้ำนะอันนี้เป็นประเพณีความเชื่อของคนทางเหนือ เรื่องอุบาทหรือว่าเหตุแห่งความเสื่อมที่จะเกิดจากคนเราเนี่ยมีประการต่างๆเช่นการขุดร้างถางพงเอาที่วัดหรือว่าเจดีย์ร้างมาสร้างบ้านสร้างนา ก็ทำให้ถึงแก่ความฉิบหายได้ เช่นเดียวกัน อย่างเช่นเจ้าเมือง ที่มีชื่อว่า โกละ ครองเมืองพาราณสี นะ เอาผู้คนมารวบรวมไว้เป็นหมวดหมู่เป็นอันมาก มีคนมาอยู่ด้วยเยอะ ที่อพยพมาอยู่ด้วยตัวเองก็มี ก็ทำให้เมืองพาราณสีนี่คับแคบลงไป ที่ทางจะทำไร่ไถนาก็ไม่เพียงพอ เจ้าเมืองโกละนี่ก็สั่งให้ราษฎรขุดร้างถางพงเอาวัดเก่าบ้างเจดีย์เก่าบ้างซึ่งไม่มีใครสนใจบูชากันแล้ว มาปรับเป็นที่ไร่ที่นาหรือว่าที่อยู่อาศัย ตั้งแต่นั้นมาบ้านเมืองที่เคยอยู่กันอย่างสงบสุข ก็กลับเดือดร้อนไปด้วยภัยต่างๆผู้คนล้มตายเป็นใบไม้ร่วง เกิดข้าวยากหมากแพงไปทุกหย่อมหญ้ามีโรคประหลาดประหลาดเกิดขึ้นมากมาย เป็นที่อัศจรรย์ จนกระทั่งมีผู้คนล้มตายเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในที่สุดท่านเจ้าเมือง ก็ ถึงแก่สวรรคตไปเพราะเหตุอุบาทนั้นด้วยนะ ท่านก็สอนบอกว่าดูก่อนเจ้าเมืองทั้งหลาย ต้องจำเอาไว้ประการหนึ่งเป็นเจ้าเมืองนี่อย่าได้นำเอาลูกไพร่ผู้มีชาติอันต่ำต้อยมา ทำการวิวา เป็นลูกเขยเป็นลูกสะใภ้ของตัวเอง จะทำให้ยศศักดิ์เสื่อมทราม ยกเว้นแต่ว่า บุรุษนั้นเป็นผู้มีสติปัญญามาก มีกำลังแกล้วกล้าสามารถเฉลียวฉลาดยิ่งกว่าคนทั้งหลาย คือหมายถึงเป็นผู้มี บุญญาธิการที่สร้างสมมามากแล้ว จึงจะสามารถเอามาเป็นเขยได้เพราะว่าสามารถสร้างประโยชน์ให้เกิดแก่แผ่นดินได้ ถ้าไม่อย่างนั้นอย่าได้นำเอาลูกไพร่ผู้มีชาติอันต่ำต้อย เอามาเป็นเขยเป็นสะใภ้เป็นอันขาด มีเจ้าเมืององค์หนึ่งเสวยราชอยู่ในเมืองประทีปนคร ชมชอบหญิงสาวลูกชาวบ้านคนหนึ่งก็นำมาอยู่ด้วย ใครถามก็บอกว่าเป็นภรรยา อยู่ต่อมาก็เบื่อหน่ายก็ละทิ้งเสีย ต่อมาบ้านเมืองก็ประสบภัยพิบัตินานาประการ ทั้งสัตว์เลี้ยงและผู้คนต่างล้มตายเป็นอันมาก ส่วนเจ้าเมืองก็ถูกโจรฆ่า นี่ก็เพราะผิดจารีตประเพณี ไปเอาลูกสาวชาวบ้านมาเป็น ภรรยานะก็เกิดอุบาทอันตรายขึ้น มีเศรษฐีอีกคนหนึ่งอยู่เมืองคันธารราชมีทรัพย์สมบัติถึงเก้าร้อยเก้าสิบโกฏ แต่ว่าเมียตาย เมียตายก็เอาเด็กสาวซึ่งตัวไปไถ่จากข้าทาสเอามาเลี้ยงไว้จนโตเป็นสาวแล้วก็ได้เด็กสาวคนนี้เป็นภรรยา อยู่มาไม่นานทรัพย์สมบัติก็ค่อยร่อยหรอลงตามวันเวลาจนสิ้นเนื้อประดาตัวไปเหมือนกัน เศรษฐีอีกคนหนึ่งมีทรัพย์ถึงแปดสิบโกฏ มีลูกสาวคนหนึ่งสวยนัก แกก็หวงไว้ไม่ยอมให้แต่งงาน พอภรรยาซึ่งเป็นแม่ของลูกสาวตายนี่ ก็เอาลูกสาวของตัวเป็นภรรยาโดยบังคับขืนใจ อยู่มาไม่นานทรัพย์สมบัติที่มีอยู่ก็ฉิบหายสิ้นเงินทองที่ฝังไว้ก็จมหายหาไม่พบ ข้าทาสบริวารก็จรจากไปหมดอ่านี่ผลของการเอาลูกเป็นเมีย มีเศรษฐีอีกคนหนึ่งมีทรัพย์ถึงสิบห้าโกฏ ภรรยาตกเลือดตายก็นำไปเผา ต่อมาก็ได้ผู้หญิงคนหนึ่งมาเป็นภรรยา อยู่มาไม่นานทั้งผู้คนสัตว์เลี้ยงทรัพย์สินต่างวินาศฉิบหายหมดเหลือแต่ตัวคนเดียวก็กลายเป็นคนยากจน ต้องรับจ้างเขาเลี้ยงชีวิตนะ ท่านก็บอกว่าท่านเจ้าเมืองทั้งหลายนี่แหละคืออุบาทต่างๆที่คนไม่ควรทำใครขืนทำก็จะประสบเหตุภัย อย่างว่านี้นะ แล้วก็ยังมี สิ่งต่างๆซึ่งมองดูเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆแต่ว่าถ้าใครใครขืนไปทำเข้านี่จะเป็นอุบาททำให้ตัวเดือดร้อนภายหลัง อย่างเช่น เขาห้ามว่าอย่าใช้ช้อนเนี่ยตักน้ำจากลำห้วยลำธารและแม่น้ำนะ อย่าใช้ช้อนตักเลือดจากตัวสัตว์ ตัวใดตัวหนึ่ง ใครทำนี่จะแพ้ภัยตัวเอง นะว่าอย่างนั้น อย่าถมบ่อน้ำ อย่าขุดจอมปลวก อย่าโค่นอย่าขุดไม้ใหญ่เพื่อปลูกสร้างบ้านเรือนจะฉิบหายภายหลัง สระน้ำเก่าแก่มีน้ำขังอยู่ แล้วถมให้เต็มเพื่อปลูกบ้านก็เป็นอุบาท จะเกิดการที่เขาเรียกว่าแพ้ผู้อยู่ เรือนไม้สองหลังสามหลังเอามารวมกันปลูกเป็นหลังเดียว อันนี้ เขาเรียกว่าแพ้ลูกหลานแหละพ่อบ้านแม่เรือน คนอยู่นี่ตายโดยไม่รู้สาเหตุ หรือว่าบ้านเรือนยังแข็งแรงมั่นคงแล้วทำการตัดคือแปรตรงกลอนนะ จะทำให้เจ้าบ้านนี่ป่วยตายว่าอย่างนั้น ต้นไม้ใหญ่และจอมปลวกอยู่ตรงหน้าประตูบ้านภายในยี่สิบวา อันนี้ก็ไม่ดี ปากครกและหางกระเดื่องตำข้าวนี่อยู่ตรงประตูเรือน อันนี้เป็นอุบาท เอาห้างนามาปลูกเป็นบ้าน เอาคาหรือว่าจาก ที่มุงห้างนานี่เอามามุงบ้านเรือน อันนี้ก็เป็นอุบาท ทีนี้พูดถึงไม้ที่เป็นอุบาท เขาห้ามนำมาปลูกบ้าน ก็มีไม้ที่ฟ้าผ่า ไม้ตายซากไม้ที่ถูกเครือเถาวัลย์พันเกี่ยวขึ้น ไม้ที่เกิดเหนือจอมปลวก ไม้หักโค่นกลางลำ ไม้ไหลลอยมาตามน้ำ ไม้พาดลำน้ำ ไม้แดนเมืองไม้ต้นเล็กปลายใหญ่นะ ไม้แบบที่ว่าเนี่ยเอามาปลูกกุฏิ เจ้าอาวาสก็ตาย เอามาทำสะพาน เจ้าเมืองก็จะวิบัติ ปลูกบ้าน คนอยู่ก็เดือดร้อน นะ เขาบอกว่าบ้านเรือนหลังใดมีคนท้องห้ามนำสัตว์ที่กำลังตั้งท้องเข้ามาเลี้ยง ต้องรอให้คนเนี่ยคลอดหรือว่าสัตว์นั้นคลอดซะก่อน ถึงจะนำเข้ามาได้ ห้ามจัดงานบวชงานแต่งงานหรือว่าจัดงานบุญงานบาปอะไรก็แล้วแต่ จัดใหญ่โตในขณะที่มีคนท้องอยู่ในบ้าน รอให้คลอดก่อนแล้วค่อยทำ นะ เด็ก เด็กน้อยอายุต่ำกว่าสามขวบ ไม่ควรให้เป็นผู้ถวายทานเจดีย์ ถวาย ตุงทอง หีบทอง และสร้างสะพานจะทำให้อายุสั้นหรือพลัดพรากจากพ่อแม่ตั้งแต่ยังเยาว์วัย ท่านก็บอกว่าดูก่อนท่านเจ้าเมืองทั้งหลาย จงจำสิ่งที่เป็นอุบาทเหล่านี้ไปสั่งสอนอาณาประชาราษฎร์ของท่านเถิด ยังมีอีกมากขอให้ท่านทั้งหลายโปรดช่วยกันจดจำกันไว้ให้ดี เด็กผู้ชายผู้หญิงถ้าอายุยังไม่เกินสิบขวบถ้าหากว่าตายด้วยสาเหตุอย่างใดอย่างหนึ่ง ไม่ควรจะเผาซากศพนั้น ต้องฝัง หากเผาจะทำให้พ่อแม่และญาติพี่น้องต้องฉิบหาย หรือทำให้ผู้ที่เกิดมาภายหลังมีอันเป็นไป แต่ถ้าหากว่าตายเพราะเป็นโรคอหิวาเป็นโรคท้องมารตัวพองอย่างนี้ ก็ควรเผา หากว่าเด็กอายุเกินสิบขวบ แต่ว่าตายด้วยฟ้าผ่า ผูกคอตาย ลงแดงตายตกน้ำตายอันนี้ไม่ควรเผา คนตายด้วยสาเหตุเหล่านี้คือถูกช้างฆ่า ถูกม้าดีดเตะตายเสือกัดตายงูพิษกัดควายขวิด ถูกหอกดาบ หากตายคาที่นี่ให้ทำพิธีส่งเคราะห์แล้วก็ให้พระมาสวดถอนเสียก่อน จึงนำศพมาเผาได้ หากมาถึงบ้านแล้วตายเนี่ยอย่านำไปเผาในป่าช้าของชาวบ้าน ต้องไปหาที่เผาในที่ใหม่ แล้วเมื่อจะนำศพออกจากบ้านให้ญาติเอาขี้เถ้าหรือว่าทรายเนี่ยโปรยหว่านซัดไปทั่วบ้านเรือน เมื่อศพออกจากบ้านไปแล้วให้เก็บเสื้อผ้าของผู้ตายที่ต้องการจะเก็บไว้ใช้เนี่ย วางไว้ตามหนทางที่เขาจะพากันเข้าบ้าน หลังจากเสร็จงานศพจากป่าช้าเมื่อเขามาถึงกันแล้ว ก็ให้ทำทีเอาไม้และก้อนดินเขวี้ยงขับไล่ฝูงคนที่มานั้นให้วิ่งหนีไป อย่าให้เหลียวหลังกลับ ส่วนหน้าประตูบ้านนั้นให้ผู้เฒ่าผู้แก่ถือไม้ค้อนยืนรออยู่คนหนึ่ง แล้วถามคนที่กลับมาว่า ผีตามแกมามั่งไหม ถ้าตามมากูไม่ให้เข้าบ้านนะกูจะตีให้หัวแตกกลับไปเดี๋ยวนี้ละ ญาติพี่น้องที่กลับมาก็ต้องพูดว่าไม่มีอะไรตามเรามาแล้วนะพวกเราบริสุทธิ์ทุกคน แล้วก็ให้เอาน้ำอบน้ำหอมที่เขาวางไว้ลูบหน้าลูบหัวซะก่อนแล้วค่อยเข้าประตูบ้าน อีกประการหนึ่งถ้าจะแต่งงานให้ลูกสาวลูกชาย หากตระกูลเสมอกันจึงควรจะจัดงานเลี้ยงถ้าหากว่าไม่เสมอกันคือ คนหนึ่งเป็นใหญ่อีกคนหนึ่งต่ำต้อยอ่า คนหนึ่งเป็นแม่ม่ายคนหนึ่งเป็นแม่ร้างอะไรอย่างนี้ก็ไม่ควรจะ เลี้ยงแขก คนหนึ่งทุกข์ยากขาดพ่อแม่ก็ไม่ควรจัดเลี้ยง หากคิด จัดได้ก็ แค่ว่าให้ปลูกปรำพิธีกลางลานบ้าน แล้วจัดผู้เฒ่าผู้แก่มาสู่ขวัญกล่าวคำเป็นมงคลให้ศีลให้พรแล้วจึงจัดแต่ง คนหนึ่งมีพ่ออีกคนหนึ่งมีแม่ นะ แต่ว่าขาดไปอีกคนหนึ่ง ก่อนแต่งงานกันให้สมมุติพ่อแม่ก่อนแล้วค่อยจัดแต่งงานในปรำพิธีนั้น เสร็จแล้วข้าวของเนี่ยอย่างเช่นล้อเกวียนหักเนี่ยอย่าเอามารองเชิงบันได จะทำให้แพ้ทรัพย์สินสัตว์เลี้ยงนะ เสื้อขาด อย่าเอาผ้ากางเกงมาปะ กางเกงขาด ก็อย่าใช้ผ้าเสื้อมาปะเป็นอัปมงคล อย่าใช้รองเท้าหนุนศีรษะนอน อย่าเอาเสื้อผ้าผู้หญิงรองศีรษะนอนหรือไว้หัวนอน อย่าเอาเสื้อผ้าตากบนหลังคา จะแพ้ทรัพย์สิ่งของ คนหนึ่งนอนอีกคนอย่านั่งทับ นะ ในลักษณะเหมือนกับเห็นคนนอนเป็นขอนไม้ อย่านั่งทับเงาคนอื่นอย่าทับเงาพระธาตุเจดีย์ อย่านั่งอาศัยร่มจากเงาสัตว์ อายุจะสั้น เช่นว่าวัวมันยืนอยู่ แล้วก็ไปนั่ง ไปนั่งพิงวัวเพื่อจะเอาเงาวัวบัง ท่านบอกว่าอายุจะสั้น ห้ามโยนเสื้อผ้าเงินทอง ค่อยๆวางพวกนี้นะค่อยๆแขวนค่อยๆวาง เงินทองก็อย่าโยน ถ้าขืนทำอย่างนั้นจะทำให้สิ้นทรัพย์ในภายหลัง สามีภรรยาทะเลาะกัน อย่าทุบหม้อตีไห แม้เป็นเศรษฐีก็ทำให้ฉิบหายได้ มีเศรษฐีอยู่คนหนึ่งในเมืองสาวัตถีมีทรัพย์สมบัติสิบแปดโกฏ แต่ว่าหาลูกสืบสกุลไม่ได้ ก็มีความคิดเสียดายทรัพย์ของตัว นะก็อยากจะให้หมดไปก่อนที่จะตาย ก็คิดจะถวายเป็นทาน ก็กลัวว่าอานิสงส์จะทำให้รวยเพิ่มขึ้นอีกนะยิ่งเอาไปถวายพระจะกลับรวยมากขึ้นไปอีกว่าอย่างนั้น สองสามีภรรยาก็กลัวตายทิ้งสมบัติก็เลยพากันไปถวายบังคมพระพุทธเจ้า พระองค์ถามแล้วก็ไปถามพระองค์ว่าทำยังไงจึงสามารถทำให้ทรัพย์หมดไปก่อนตายได้ว่าอย่างนั้น พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าไม่ยากหรอกเศรษฐี ให้ใช้เสื้อปูนอน ใช้กางเกงในหนุนหัว แม่บ้านก็ให้ข่มสามี อ่า เมียกินก่อนแล้วเหลือซากอาหารเหลือเดนไว้ให้สามี ยามนอนก็ให้ภรรยานอนก่อนยามตื่นก็ให้ตื่นทีหลัง ยามเดินบนบ้านก็ให้เดินเสียงดังกวาดบ้านให้เอาไม้กวาด กวาดตำเท้าสามี เดินเหินไปมาให้ผ้าซิ่นปัดศีรษะสามีพูดจาแต่ละทีก็ให้พูดแต่เรื่อง สกปรก จกเปรตนั่นอ่าพูดแต่เรื่อง ใต้สะดือเนี่ยโกรธแต่ละทีก็ให้ร้องโวยวายลั่นบ้าน ลองทำตามนี้เถอะไม่นานนะสมบัติหมดบ้านแน่ สองสามีภรรยาเศรษฐีก็จดจำแล้วทำตามพระราช ตาม ที่ว่าเนี่ยอยู่มาไม่นานทรัพย์มหาศาลก็ค่อยๆเสื่อมสิ้นไปตามวันเวลา จนกลายเป็นขอทานทีนี้ลำบากสิ ลำบาก ก็พากันไปไหว้พระพุทธเจ้าอีกครั้งพุทธเจ้าก็ตรัสว่าจะให้ทรัพย์สินคืนมาก็ไม่ยากหรอก ภรรยาพึงขอขมาสามีเสีย ต่อไปก็ควรเคารพนับถือสามีของตัวก่อนเข้านอนก็ให้เอามวยผมมาเช็ดเท้าสามีอย่าให้สามีกินของเหลือจากตัวให้ตื่นก่อนนอนทีหลัง อย่าได้ข่มขี่ใช้สามีเยี่ยงทาสให้ขยันหมั่นดูแลบ้านช่องให้สะอาด ไม่นานก็คงรวยขึ้นหรอก ทั้งสองฟังแล้วก็นำไปปฏิบัติตามนั้นไม่นานก็กลับมั่งมีก็กลายเป็นเศรษฐีขึ้นมาเหมือนเดิม ท่านก็บอกว่าท่านเจ้าเมืองทั้งหลาย เหตุดังกล่าวเนี่ย ท่านโปรดจำไว้ว่ายังมีอีกเหตุที่จะทำให้ฉิบหายยังมีมีทรัพย์สมบัติเท่าไหร่ก็หมด แล้วอีกประการหนึ่งเป็นน้องเนี่ยควรจะเคารพยำเกรงพี่เป็นลูกก็ควรจะเคารพยำเกรงพ่อแม่จะพูดจาก็อย่าให้คนอื่นเขาเสียความรู้สึก แม้โกรธก็อย่าแสดงออกทางปาก ให้มีความอดทนถ้าทำได้อย่างนี้ ถึงแม้จะเป็นข้าต่อไปก็จะได้เป็นนาย ไม่วันใดก็วันหนึ่ง ชายใดได้หญิงใจร้ายมาเป็นภรรยาก็เหมือนปลูกบ้านอยู่ร่วมกับโจร หญิงใดได้สามีใจร้ายก็เหมือนอยู่กับโจรเหมือนกัน มีเรื่องว่าสองสหาย อยู่ในเมืองมัทราช คนหนึ่งเป็นลูกผู้ใหญ่บ้านอีกคนหนึ่งเป็นลูกเศรษฐี มีความรักใคร่สนิทสนมกันต่างก็สัญญาว่า เราสองคนเนี่ยต่อไปภายหน้า ถ้าใครตกทุกข์ได้ยากคนที่มีความสุขมีความมั่งมีก็จะให้ความช่วยเหลือไม่ทอดทิ้งกัน ต่างคนต่างก็มีภรรยา อยู่มาอยู่มาลูก ผู้ใหญ่บ้านกลายเป็นเศรษฐี ลูกเศรษฐีกลายเป็นคนตกทุกข์ได้ยาก ทรัพย์สมบัติที่มีอยู่ก็ขายกินจนหมด เหตุเป็นอย่างนี้ก็เพราะว่า สองสามีภรรยานี่ไม่รักไม่ยำเกรงกันทะเลาะทุบตีกันไม่เว้นวัน พอโกรธกันก็หนีไปอยู่กับพ่อแม่พอหายโกรธก็กลับมาอยู่ด้วยกันอีกพอมาอยู่ด้วยกันก็ หาข้าวของครัวเรือนกันใหม่ ไปซื้อกันใหม่ไปหากันใหม่ เป็นอย่างนี้ครั้งแล้วครั้งเล่า ลูกชายเศรษฐีเนี่ยก็เลยมีความทุกข์มาก ก็ไปหาเพื่อนซึ่งเป็นลูกผู้ใหญ่บ้าน ซึ่งมั่งมี แล้วก็เล่าเรื่องราวให้ฟัง ลูกชายผู้ใหญ่บ้านก็บอกว่าถ้าอยากจะมั่งมีให้เชื่อคำของเราเถอะเราจะหาอุบายให้อย่างหนึ่งนะ ต่อมาวันหนึ่ง ลูกชายผู้ใหญ่บ้านก็ชวนลูกชายเศรษฐีตกยากนี่ไปงานกินเลี้ยงแห่งหนึ่ง พอไปถึงสระที่เต็มไปด้วยโคลนก็ลงเกลือกกลิ้งให้ตัวเลอะไปด้วยโคลน แล้วก็ให้ลูกเศรษฐีนี่พยุงกลับบ้าน พอไปถึงบ้านของตัว คือบ้านของลูกผู้ใหญ่บ้านเนี่ยก็แกล้งร้องเรียกเมียแม่อีหนูเอ้ยพ่อเมาเกินมาลงมารับพ่อหน่อยว่าอ่า ภรรยา ลูกผู้ใหญ่บ้านพอได้ยินเสียงสามีเรียกเสียงอ้ออ้อแอแอไม่เป็นภาษา ก็วิ่งลงมารับอย่างรีบร้อนตายตายคุณพ่อแหมวันนี้หนักเมาซะหนักชนะ มีความสุขเหลือเกินนะ เออ ลูกเอ้ย ไปเตรียมน้ำเตรียมท่าอาบให้คุณพ่อหน่อยเร็วเร็วเข้าคุณพ่อกลับมาแล้ว อาบน้ำให้สามีแล้วก็เอาน้ำส้มน้ำมะนาวมาให้สามีดื่มบีบนวดให้จนส่างเมา ทำด้วยความรักเอื้ออาทรต่อสามีของตัวเป็นอย่างยิ่ง นะ ลูกผู้ใหญ่บ้านก็บอก กับลูกชายเศรษฐีตกยากว่า ดูที่เห็นไหมเนี่ย ข้านะได้เมียดีอย่างนี้ถ้าไม่รวยก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว แล้วเพื่อนลองเปรียบกับเมียเพื่อนดูเถอะ ว่าอย่างนั้น อยู่ต่อมาวันหนึ่ง ทั้งสองก็พากันไปงานเลี้ยงแห่งหนึ่งแล้วก็ให้ลูกชายเศรษฐีตกยากในแกล้งเมาดูดิ เสร็จแล้วลูกผู้ใหญ่บ้านก็เป็นคนพยุงกลับ พอถึงบ้าน ลูกเศรษฐีก็เรียกเมียลูกชายเศรษฐีว่า เอ้ย แม่เอ้ยเพื่อนเราเมามากวันนี้เดินไม่ได้เนี่ยฉันพยุงมาเนี่ยเอามาส่งมารับไปทีจะเอาไปอาบน้ำอาบท่าสักทีเถอะจะได้หายเมา เมียลูกชายเศรษฐีได้ฟัง โอ้อัปรีจริง ดูสิเนี่ยเมาหมา ฉันช่างฉันจะไม่ไปแบกมันหรอกปล่อยมันนอนตายอยู่นั่นดีแล้ว คนอะไรโง่เหมือนควายกินเหล้าไม่รู้จักอิ่ม กินจนเมาไม่รู้วัวรู้ควาย ลูกชายผู้ใหญ่บ้านเห็นอย่างนั้น ก็พาเพื่อนกลับไปบ้านของตัวเอง ภรรยา ลูกชายผู้ใหญ่บ้านเห็นก็วิ่งมารับ โอ้ เป็นยังไงแล้ววันนี้มีความสุขกันเหลือเกินนะคะ เออลูกเอ้ย เอาน้ำมาอาบให้ลุงเขาหน่อยแล้วเข้าเอออาบน้ำอาบท่าแล้วก็นอนพักที่นี่ละนะ ลูกชายผู้ใหญ่บ้านก็พูดบอกเห็นไหมเพื่อนเอ้ย ชีวิตเราทั้งสองคนเนี่ยแตกต่างกันก็เพราะแม่บ้านนี่แหละ เพื่อนจะทำยังไงพิจารณาดูเถอะ จะอยู่ตามเวรตามกรรมหรือว่าจะเอายังไงเราก็ไม่รู้จะแนะนำยังไงเพื่อน อยู่มาไม่กี่วัน ลูกเศรษฐีก็ตีกับเมียอีก ทะเลาะทุบตีกันใหญ่ ผู้หญิงก็หอบเสื้อผ้าหนีไปอยู่กับพ่อแม่ตัวเอง คราวนี้ลูกชายผู้ใหญ่บ้านก็เลยพาลูกเศรษฐีนี่ไปค้าขาย เพื่อแสวงหาเมียใหม่ให้เพื่อน ไปซื้อวัวควายฝูงหนึ่งแล้วก็เร่ขายเรื่อยไป ไปเจอแม่น้ำแห่งหนึ่ง พวกผู้หญิงเขากำลังพากันซักผ้าอาบน้ำกันอยู่ ทั้งสองคนก็แกล้งพาวัวควายเดินลงข้ามแม่น้ำพอน้ำขุ่นผู้หญิงพวกนี้ก็โวยวายด่าทอ เฮ้ยนี่มันคนบ้านไหนเมืองไหนมันช่างโง่เง่าอะไรอย่างนี้วะ คนกำลังซักผ้าอาบน้ำเนี่ยมันไม่รู้ไม่เห็นตามันบอดได้ยังไงเอาวัวควายลงลุยข้ามน้ำนี่พ่อแม่มันไม่รู้จักสั่งจักสอนสิจริงๆทั้งสองได้ยินก็ผ่านไป ไปที่ไหนก็มีแต่คนด่าด่าอย่างเงี้ยไปหลายบ้านหลายเมือง จนกระทั่งไปถึงหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ก็ไปพบผู้หญิงสาวคนหนึ่งกำลังอาบน้ำอยู่ใกล้ๆก็เอาวัวควายลงลุยน้ำจนน้ำขุ่น ผู้หญิงสาวคนนั้นก็พูดบอกกับแม่ตัวเองบอก แม่ เราไม่เคยมีวัวควายมากมายขนาดนี้เลย สงสัยเนี่ย คงจะเป็นวัวเศรษฐีแน่เลย วัวควายเนี่ย เขาว่าเป็นสิ่งที่มีคุณต่อเรามากใช่ไหมแม่ ช่วยทำข้าวให้เรากิน วัวควายเนี่ยเป็นผู้มีคุณมากเลย เดี๋ยวหนูจะตักเอาน้ำขุ่นจากวัวควายนี้ไปไว้เป็นที่ระลึกนะ เอาไว้บูชา เพื่อบุญบารมีของวัวควายเนี่ยจะได้แผ่มาถึงเราให้เราได้มีโอกาสได้ร่ำรวยขึ้นมามั่ง ว่าแล้วก็ตักน้ำนั้นพาแม่ตัวเองกลับบ้าน หนุ่มทั้งสองก็สะกดรอยตามเพื่อให้รู้จักที่อยู่ พอวันต่อมาก็พาวัวควายตัวผอมกระรองตัวหนึ่งไปหากินอยู่แถวบ้านนั่นแหละ ควายตัวนี้ก็เข้าไปกินหญ้าในบ้านของผู้หญิงสาวคนนี้ ผู้หญิงเห็นแล้วก็พูดกับแม่บอกแม่แม่อย่าไปไล่มันนะน่าสงสารมันดูมันผอมโซน่ากลัวจะอดอยาก เอาฟางให้มันกินหน่อยได้ไหมแม่ ทั้งสองเพื่อนเกลอได้ยินดังนั้นก็เป็นที่ ชื่นใจก็วิ่งเข้าไปถาม ทราบว่าเป็นสาวโสดกำพร้าพ่อ ก็เลยเจรจาสู่ขอกับแม่ ก็ให้สินสอดทองมั่นเป็นเงินหมื่น นำนางไปตกแต่งเป็นภรรยาลูกเศรษฐี เสร็จนั้นก็แบ่งวัวให้สี่ตัวควายสี่ตัวม้าสี่ตัว ให้เงินทุน แล้วก็ค่าทาสหญิงชายไว้ใช้ ทั้งสองก็อยู่ด้วยกันไม่นานลูกชายเศรษฐีก็กลับเป็นเศรษฐีขึ้นมานะอีกครั้งหนึ่ง เหตุที่เป็นเช่นนี้ก็ด้วยได้นางแก้วมาเป็นภรรยา จึงเป็นคุณแก่ตัว ท่านก็บอกว่าขอให้ลูกหลานทุกคนจงจำไว้ แล้วจำไว้สั่งสอนลูกหลานตัวเองต่อไปนะ ท่านกล่าว เป็นวาระสุดท้ายบอกว่า ท่านเจ้าเมืองทั้งหลายในโลกนี้มีร้อยเอ็ดเจ็ดภาษาต่างจารีตต่างประเพณี แต่ละประเทศแต่ละภาษาก็มีจารีตประเพณีที่แตกต่างกัน การทำอะไรก็ให้พิจารณาไปตามประเพณีท้องถิ่นของตัวเป็นสำคัญ หากทำอะไรผิดจารีตประเพณี ก็จะทำให้เทพยดาอารักษ์โกรธเคืองเอาได้อันตรายต่างๆก็จะเกิดขึ้น แล้วก็มีสองประการสุดท้ายสำคัญเหลือเกินขอให้ เจ้าพระยาทั้งหลายจงจดจำไว้ว่า หนึ่งฟังคำคนเพชรทูล ไม่ทันพิจารณาแล้วด่วนตัดสิน เทพยดาผู้รักษาเมืองนี้จะโกรธแค้นจะก่อให้เกิดเหตุร้ายต่างๆนานาแก่บ้านเมือง หากตรงกันข้าม ก็เป็นที่ชื่นชอบของเราเทพยดาเป็นแน่นอนบ้านเมืองก็จะจำเริญด้วยการช่วยเหลือของเหล่าเทวดาทั้งหลาย ทั้งนี้ก็เป็นเพราะเทวดานี่ชอบมาสู่หาผู้คน เมื่อให้ทานหนึ่ง เมื่อบัณฑิตแก้ปัญหาธรรมหนึ่งเมื่อท้าวพระยาเสนาอำมาตย์ตัดสินถ้อยความแก่ประชาราษฎร์หนึ่งนี่เทวดาจะมา สอง เทวดาชั้นจตุโลกบาลทั้งสี่ มักจะลงมาดูผู้คนทำบุญทำบาปในวันพระขึ้นหรือแรมแปดค่ำสิบห้าค่ำ เหตุนั้นคนทั้งหลายไม่ควรทำบาป หรือว่าผิดศีลห้าหรือว่ากระทำการงานในวันศีลนี้ ควรจะพักทำบุญให้ทานรักษาศีลเสียบ้าง บ้านเมืองและประชาราษฎร์ก็จะอยู่เย็นเป็นสุขแน่นอน ท่านเจ้าเมืองทั้งหลายพวกท่านจงจดจำเอาถ้อยคำของเราไปสั่งสอนเสนาอำมาตย์และชาวบ้านชาวเมืองของท่านเถิด ครับ นี่เป็น เรื่องที่ถอดมาจากภาษาโบราณภาษาล้านนานะครับ ด้วยความยากลำบาก ก็ได้ข้อมูลมาเล่าสู่กันฟังวันนี้ครับ